เอาบ่กระหอกนะ
อะโก
เอาเมื่อฝากเมียบ่
อ๋อเศร้าเศร้าอย่ามาขี้โมแล้วนี่
และเอามากินในนี้ตัวหนึ่งเนาะ
อะกู
แล้วเจ้าเอาตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ยสะทุแล้วคำมันได้
เออเป็นสอง
อืม
เดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งเป็นสาม
เออ
อ่าสบายดีตอนเช้าๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา คือเก่าทุกคนนะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ว่าเรายังใช้ชีวิตอยู่ในป่าคือเก่าทุกคนนะ ยังบ่ทันได้เดินทางกลับ เดี๋ยวจังได้ก็ มื้อนี้ตื่น มื้อนี้ตื่นเช้าแหน่จักหน่อยทุกคนนะเดี๋ยวสายๆจะหน่อยแล้วเราสิ ไปอะนะ ไปหาอันเอาหมากปางแล้วก็ไปฝึกอยู่อัน กกหมากปางเลยทุกคนนะ เดี๋ยวติดตามรับชมไปนำกัน จักสิมานบ่มานค่ะ อย่ามันมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ของการอยู่ป่าของเรานะ เดี๋ยวจังไดก็เดินทางกลับแล้วมื้อนี้
หอย
เอานี่ก็
ขาดระยะหัว เหยียบน้ำวัน
เริ่มแจ้งแล้วทุกคนนะเดี๋ยวจะหน่อยเฮาสิได้
นั่นเลยนะ
เดินทางลงพู้นแหละ ส่วนทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันไปละตอนนี้ฮะ นายพันบอลก็
ไปก่อนเด้อ
เออเออไปเลยไปเลย
เอาจากโต้ไก่นะ
ไก่เออเอามาให้อันนี้ตัวหนึ่งเด้อเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้สิเอาเมื่อ อัน
มาฟังไปเท้า
อ่าเมื่อฝากแม่เฒ่า
เอาตัวหนึ่งเนาะ
เอาตัวหนึ่งตัวหนึ่งเด้อ
โอเคโอเค
เออเออแล้วก็เอามากินในนี้ตัวหนึ่งเป็นสองเออสอง
จัดไปจัดไป
โอเคหูเรื่อง
มีแต่ขี่เนาะ พากันขี่กูถึกดักมีแต่พวกขี่
ไหนได้ ไหนได้
ผู้หนึ่งก็ขี่โม่สิไปเอาแต่หอกแกโตดิ ผู้หนึ่งขี่โม่ไปเอาไก่แกโตเอ๊ะหมู่บ้านเว้ยเอามากิน
เออ นั่นแหละ
ว้า
สุดอันนั้นแหละมุดเมือกแล้ว
โอ้โห นี่จะพูดเก่งๆยางหัวเลย
ไหนได้บ่ได้ไปทางใด เออย่างหัวเอออยู่บอลหนึ่งข่าวเด้อ
ตีนเลย
เหมาะขนาดหนึ่งข่าวเลย
อากู เหยียบน้ำเมื่อวานเลย
อัน เอาบอกกระหอกนะ
อากู
เอาเมื่อฝากเมียบ่
อ๋อเศร้าเศร้าอย่ามาขี้โม่แล้วนี่
และเอามากินในนี้ตัวหนึ่งเนาะ
อากู
แล้วเจ้าเอาตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ยสะทุแล้วคำมันได้
เออเป็นสอง
อืม
เดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งเป็นสาม
เออ
อ่า
ไป
โอเคโอเค เอาเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเอากระหอกก่อน เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันแต่ว่าของมันแน่อยู่แล้ว เอาบ่อยากโม่ แต่ก็โม่ไปแหละ
พี่หลอกอีกเด้อ
<laughs> ฮะ
พี่หลอกอีกเด้อ
บ่มีดอกบาทนี่ฮะโอ้แจ้งปันนี่มาหลอกกับเพิ่นแล้วแหละ มุนแล้วแหละแถวน่ะฮะ บบบ่แม่นหยังดอก โอ้ตื่นมารอบเช้านี่ป้อบรรยากาศดีดีทุกคน เบิ่งอากาศกะโอ้ถือว่าสุดยอดนะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ เลาะไป แต่ว่าบ่ได้ลงไปจุดที่เฮาไปวานนี่นะ อ่าที่ว่า <laughs> เฮาไปนะ ว่าถืออันนั้นหลอกนะทุกคนนะ และ เฮาก็จนลืมแบบลืมถ่ายเลย จากที่เฮาไปเห็นกระหอกเฮาจับเอากระหอกแล้วก็พอดีเฮากดปิด แล้วก็พอดีได้ยินเสียงโดด เฮาก็เลยบ่ได้สนนำกองเลยแบบว่า มัน ขนหัวลุกมักนาวลุกอิหยัง แล้วก็ อันนั้นเลยหยิบเอากระหอกเลยก็หอบเลยขึ้นไปเอาเป้แล้วก็ มาเลย ที่แรกเฮาคิดว่านกเฮาก็ไปส่องเบิ่งนั่นแหละแต่ว่ามันบ่เห็น บ่เห็นแล้วก็เฮาขึ้นไปเอาเป้อิหยังแล้วก็ กลับ <laughs> เอ้า แต่ว่ามื้อนี้ไปใหม่ไปจุดใหม่ได้บัดนี้ เคยสิอันนั้นแหละทุกคนแต่ว่าจุดประสงค์เฮาที่ไปนี่เฮาสิไปเอาหมักปรางเออ ไปเอาหมักปรางเมื่อกินหรือว่าเมื่อฝากครอบครัวนะ เอาในใช้ว่าพาวอน
อดบ่ได้เลยหมู่ไปแซวๆแล้ว
แนวนั้นบ่ ไปลงไปใส่
เจ้า คือว่าสิไปพุ่นเจ้าคือมาพี่
ลงมานี่แล้วว่าสิลงไปใส่กกในหลุมนี่เด้
เอออันนี้ว่าเออสิว่าเบิ่งกกกี่เทิงบนคันแอดเรานี่
กกนี่เขาดี
กกได้
กกนี่แหละ ว่าสิมากกนี่แหละ <laughs> เอาเอาไปเอามาสิมากกเดียวกันได้บ้านนี่ มานี่มันมี มันมีกกหนึ่งนี่นี่นี่ อันนั้นเขาดี เอาตอนนี้ก็ เราเดินทางมาหอดทุกคน แล้วก็ปีนขึ้นต้นไม้เรียบร้อยนะ กกมักปางกกนี่แหละที่ว่า มือก่อนนะเจอ เจอผ่านผ่านกับเขาในนี้ ผ่านกับเขาแล้วก็ ไก่ไก่กับเขาดีเลย เพราะว่ามันมันหวานอยู่นี่นะต้นนั้นเนี่ย และมีต้นถัดไปนะอีกต้นหนึ่งนะ หมากใหญ่แต่ว่ามันสม บัดเฮาสิเมื่อเฮาจังสะเหลาเอานะอันนี้ แต่ว่าหมากบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่ามันหวานคัก มื้อนี้มากับพันนวดเพิ่นได้พุ เพิ่นผูกผูกเปอยู่พุ่นนะ แต่ละเทื่อมันมามันสิเข้านี่แหละทุกคน เดี๋ยวมาเพิก ถ้าเบิ่งนำกันทุกคน ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านะ คือเงียบๆได้ได้บ่จัก คือบ่มีหยังเข้าเลยมื้อนี้ ปกตินะ ย่างผ่านมานะ ทั้งกระหอกทั้งไก่เข้ากกเนี่ย แต่มื้อนี้บัด ยังบ่เห็นหยังเข้าเลย โซนเนี้ยหมากใหญ่เลย ก็อัน หมากเนี่ย โซนเนี้ยมันใหญ่ หวานพร้อมกกเนี่ยแต่ว่า บ่มีหยังเขากินมาเนี่ย เดี๋ยวเราเอาหมกปางก่อนทุกคน กกนี่หวานหวาน ตอนนี้ก็ลงมาเลยก็เก็บ เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้ขึ้นไปสะเลานี่แตกทุกคน เราก็บ่เคยเอาจักเทื่อ <laughs> ตกลงมาก็แตกนะ เดี๋ยวตัวแตกนี่เราสิใส่ถุง แล้วเดี๋ยวตัวใดมัน อันนั้นเราสิขึ้นไปเอาอีก อืมเสียดายดิ แต่ก็แตกก็กินได้ทุกคนเดี๋ยว ตัวนี้เราก็ใส่ถุงนะใส่ถุงยางนะ โอ้เสียดายแฮง มันกลายเป็นเละหมด อืม อืม อ่ะ เอาเมื่อสิหลายๆเนี่ยเพราะว่า เอาเมื่อก็เดี๋ยวแบ่งกัน หลายคนนะอยู่บ้าน เดี๋ยวเมื่อผัก อ่ะนี่ อันนี้เราเอาลงมาของได้นี่ แต่ว่าตัวนี้หามันบ่ได้อันนั้นได้ บ่ได้แตกทุกคน โอ้แต่เสียดายนะอันนี้เราขึ้นไปเสาเอา แต่ตัวนี้ เอามาแบบนั้นนี่เลย เป็นพวงเลยทุกคนนะ อ่ะ อืม เจียมๆ หวานหวาน โอ้เสียดายเด้ แตกหมด แม่นเฮาปีนยัดใส่ถุงแล้วก็แล้ววงใดเนี่ย อืม ถือว่า หมักปางนี่นะทุกคน มันสิมีนี่ประมาณ ในระหว่างเดือนนี้กับเดือนหน้า อันนี้ฮะ หมักปางตามป่านี่ เพราะว่าเบิ่งจากทางอื่นมันก็สุกหมดละแล้วก็ มีตัวดิบนำ ตัวดิบกะ บ่หลายมันได้นะ อืม รสชาติมัน คือมะม่วงเลย อืมคล้ายๆมะม่วงทุกคน อืม ตัวนี้ตัวมันแตกนี้ เฮาสิเอาเมื่อบานพร้อมเอาเอาเมื่อให้แม่ตัวนี้ แต่ตัวนี้เฮาเอาเมื่อ เอาเมื่อกินอยู่บ้านนี้เอาไปให้แม่เฒ่า แต่ตัวนี้มันบ่ได้อันนั้นแล้วก็เอาเมื่อเมืองชน นี่ ยังหลายต้นนะดินะ จะคือ จะคืออันเฮาเข้าสวนหมากปาง <laughs> อยู่ลุมก็ยัง ยังหลายต้นเลย แต่หลายกว่าหมู่น่ะอยู่ทรงเทิง อยู่เทิงนะป๊อด ขนาด หลายโพด ตัวนี้ตัวแตกกับตัวบ่แตกปนกัน แต่ก็กินได้อยู่ทุกคน ตัวนี้ก็ อยู่บ้านนี่ต้องได้ซื้อได้คันมาป่านี่ ถ้าเกิดแบบว่า เฮาอยากมาเอาโดยเฉพาะแบบว่าเอาหลายๆนะ เอารถไถมาเอานี่ก็ โอ้ จักว่า บ่หมด มันหลายกกเลย แต่บ่ค่อยมีคนมาเอาไปขายนะ ที่จริงมันก็มีทั้งกกหวานและกกบ่หวานได้ผสมกัน ถ้าเกิดว่าเอาไปขายนี่ก็ได้อยู่ได้ ปิดเอาเนี่ยนี่งามๆหักเอาทั้งหงามัน โอเค เดินทางกลับทุกคนโอ้ได้หลายเดิน ประมาณสิบปลายโลทุกคนนะ แต่ก็ ยังหลายอยู่ในกกนะก็เอาเอาบ่ได้หมด เพราะว่านี่ก็ย่างมานี่ปะเท่าเติบหนึ่งได้นี่ เพื่อฮอด แต่ว่าเดี๋ยวฮอดด่านก็ มัน น่าสิย่างมาเอารถก็บ่จักละ <laughs> เมื่อย เอานี่ก็เฮาเดินทางกลับมาฮอดบอนกันนี่ทุกคนนะ เอาขึ้นรถขึ้นล่างเรียบร้อยนี่ อันนี้เฮาสิเอากลับ
บ่หลาย
เมื่อ
แล้ว
หลายเติบได้นี่ มาแล้วก็แบ่งให้พันแหนดอีก
เออก็แบ่ง
แล้วก็พันนวดอีก
แบ่งปันกันกินฮะ
ทีมงานอีก
ละน้อย
เว้าไปซื่อๆละ <laughs> เดี๋ยวทีมงานไปเอาใหม่มันยังหลาย
มันเบิดแล้วมีแต่เจ้าหั่นแหละแบ่งไว้ให้
นะได้
เนี่ยได้ไปไปให้มันมานอยู่แล้วชุมพรนะ
ได้ยังมานะ
ว่าในได้มื้อเช้านี่ว่าช่องโตแต่
อย่าว่า
พลาด
อย่าว่าได้อัน
ได้ตัวหนึง
อันยังเกาะกระจอน
โอ้ยกระจอนบ่ยิงแล้วมันน้อยพุ่น
หักตามมันเห็นนะบางได้นี่
กระหอก กระหอก
บ่แมน
กระหอกดิน
เออกระหอกดินกระไนของกระไนเป็นอันนี้บ่ยิงได้
บ่ยิงบ่
เปลืองลูก
ปา
อันนี้ได้
โอ้โต
ซ้ำนะซ้ำนะอันนี้บ่กิน
โอ้เอ้าเขากำลังเฮ็ดอยู่ได้เหรอ
โอ้เดี๋ยวนี้ บ่อันนั้นก็หอก
กระหอกดินได้นะกะ
บ่ กระหอกน่ะกินกระหอกอยู่ลุมบ่กิน
เออ
อืม
ได้ทั้งเจ้า ในใช้บางกระหอกสองตัวนะสามตัว
จำมาไป จำมาเอ้าบ่เห็นปอกปอกปอกอยู่นะ
โอ้ยอันนี้ได้แต่ว่านี่
<laughs>
สรุปแล้วมื้อนี้บ่มีไผซ้ำสุข่อยสองคนเด้
เออสองคนได้กะหอกดิน
เออสองคนแต่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
โอ้ยกันยิ่งๆครับว่า
เออบ่อยากยิงนะบ่อยากนะ
อ่ะ
เนี่ยได้
เอ้าคือว่ามื้อสุดท้ายแล้วเอาหมดว่ะ
พึบๆอยู่กันนะ
แต่หันตะหนวดก็ยังว่า ขี้ข้านขั้วอยู่
โอ้
หันก็ยังยึกโยนที่บาดอกว่าคันแม่นเอามาลายโอ้บ่ได้
อย่าว่าเด้อนั่นเด้ ทีมงานนี่ว่า กระจ้อนกระแต้เราก็เอา
เอาให้เอาให้
อัน
ได้
เอาให้บาบอนนะให้บาบอน
นี้ให้ได้ เออ
ให้เราไปพักเมียเราซะคอยบ่เป็นหยังดอก
ปอเห็นว่าในกล้องเนี่ยนี่ไงตอนว่าหลัง
บ่ บ่
ความจริงความจริง
กล้องเลยหนึ่ง
มามื้อนี้มารอบนี้ได้ยังนี่
ได้ นก
อย่าไปขึ้นถึงปานนั้นนะน้อยเดียวหนึ่ง
มันหลายเด้จ้ะ
<laughs> มีตัวเดียวหนึ่งก็ทำท่าขึ้นถึง เออ
ได้อันนกคอ
กระจอนเมื่อพักเมีย
ได้นกคอ
นกคอแล้วก็
เออก็เท่านั้นแล้ว
<laughs> แล้วก็
เท่านั้นหมดแล้ว
กระหอกดิ้นได้รอบนี้
บ่ผู้นี้ผู้นี้ได้
ถือว่า โอ้ย
โอ้ย
คือไม่แกขี่นี่เดชไก่ไก่แลนมาใส่จลูจลู
เออ
แปะโอ้ย
ดีมันบ่มาเป่าปลายปืนเนาะกันมาเป่านะเบิ่งเอา
ปบเลย
เออ
ทิมเลย
อ่า
เนี่ยได้ทาเมื่อผมกันเลยจีบเมื่อก่อนนี่
แถมมันมัน สิไปถ่ายอยู่เซ่เด้อ
อ๋อตัว
อืม
เมื่อเมื่อก่อนเลยนะติ
กันเว่าในนั้นแล้วเลย
เดี๋ยวสิถ่ายอยู่ซิ
เออเอาเอา
ไปกับพาแนดเพิ่นพุ่นแหละเดี๋ยวเดินทางไปก่อน
กินข้าวกินน้ำนำกันก่อนเนาะ
ฮะ เขาก็บ่อยากดอกเดี๋ยวจะหน่อยเฮาสิกลับเลย
ปาด
มื้อนี้บ่กิน
จะได้แล้วกิน
อิ่มเลยกินหมากอันนั้นจนอิ่มฮะ
ปาด
ฮะเดี๋ยวจังได๋ก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงส่ำนี้แหละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
อ๋อคือสิ อยู่ในกรงมาป้างก็เป็นชั่วโมงพุ่นแล้วเนาะ จับมันมุมเน้นมุมนั่นนะ
เรื่องมันบ่เข้าเลย
ก็ฮอกคอยปกตาตีเลย
บ่มานบ่มาน
บ่ฟังบ่
บ่มานบ่แม่นหยังดอกเพิ่นบ่มาน ตั้งแต่ได้มาเลยเพิ่น ตั้งแต่มื้อมาทันได้พ้อหยังอยู่นี่
โอ้ยประมาณยันเจ้าแล้ว
ได้เฮ็ดกิน
จะยิงกระหอกแล้วพอจะพายิงจะพายิงพอวะ
เห็นแล้วบ่ แน่นั่นบ่
เออ มีแนวสีเข้ามาพอวะข้างนี่ก็นั่งท่าอยู่หรือมันกินอิ่มมันออกปตี
เอ้ ย เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วถ้าเห็นปอกๆแน่นี่แม่นแล้วคนบ่มานได้ทุกคนนะ เบิ่งเอา
นั่น มันเห็นมาน้ำมือนะ
เอาเดินทางกลับบัดนี้เนาะ
เอาเมื่อแล้วอันนั้นเจ้าบ่คั่วก็ยา ไปทงยางเลย
เอาเมื่อเอาเมื่อบ้าน
บ่ให้เจ้า เจ้ามีลูกแล้วเมื่อต้นลูก